ครับ เราจะมาขีไม่ใช่เขียนนะครับ เราเราจะมาค่ะ
วันนี้เราจะมา มาอ่าน
มาอ่านกันเลยนะครับ
โอเคครับ
เพื่อนเพื่อน
อ่าเริ่มจาก
เริ่มจาก คอนางมันตัวหน้าขาวนะครับ แล้วทีนี้ก็เปลี่ยนเป็นรอจุฬานะครับ
อ่ะนี่นี่ ครับ
อ่านี่อะไร อะไรนะ
คอ
เอาละค่ะ นะครับเอาละค่ะเริ่มก่อนนะครับ นี่ก็เป็นจอจาน นะครับ นี่ก็เป็นตัวเด็ก
เสียงดังหน่อยครับ
นี่ก็เป็นสอเสือนะครับ
เก่งครับ
นี่ก็เป็นลอลิงนะครับ นี่ก็เป็นสอรอฤาษีนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นถอถุงนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นขอขวดนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นต่อเต่านะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นสอชิงนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็น ซอโซ่นะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นชอช้างนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นขอไข่นะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นวอแหวนนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็น เรือนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นขอถุงนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็น
พอสำเภา
ทอสำเภานะครับเพื่อนๆนี่ก็เป็น
ตัวสุดท้ายเป็น
กอไก่
โอเค เก่งมากสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีค่ะ
โอ้ย